สานแหฟังข่าวคือเก่าแล้วพี่น้อง ไผน้อแรงมาเนาะ มื้อละเล็กละน้อยเอา เดี๋ยวก็แล้วครับ
ไม่แพง ไม่แพงเลยครับ เนี่ย เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน
ใช่ไหมหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยเนอะ
พอใช้แค่นิดเดียวก็ช่วยลดการเสียวฟันได้ดี เดี๋ยวนี้ฟันไม่เสียวแล้วครับ
ช่วยลดการเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟันด้วยครับ
ดีต่อเหงือกและฟันด้วยค่ะ
รุ่นใหญ่ทำได้หลายอย่าง ถ้า boost ความแข็งแรงคูณสาม boost กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
เอางี้ละกันผมอ่านละกันพี่ปิงพุตตี้ ไม่รู้จะด่ายังไง อังคนวยใช้คำนี้ละกันพอละ
อืม
แรงมาก ถึงขนาดที่บอกว่าวันนี้หลายคนก็พูดถึงเรื่องวงการบันเทิงว่า
ค่ะ
ขยับมาแล้วเรื่องวงการบันเทิง
ค่ะ
ที่เข้าใจว่าน่าจะพูดถึงเรื่องนักสิบหรือไม่ คุณปิงพุตตี้อ่ะกลับมาคุณผู้ชมเอาประมาณนี้จริงๆยังไม่จบเราเอาแบบระดับชาติขึ้นมาบ้างล่าสุดเปิดภาพคุณคิมจินอาหน่อยเพราะเธอเองเป็นรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศเมื่อวานนี้เธอเดินทางไปเยือนทางด้านของกัมพูชาและเธอก็ต้องการจะไปช่วยพลเมืองของเธอเกาหลีใต้ที่บอกว่ายังอยู่ในกัมพูชาด้วยสายตาที่เขาเรียกว่าอะไรเด็ดเดี่ยวใช่ไหมและก็เป็นสายตาซึ่งหลายคนบอกโอ้โหตั้งแต่เหยียบแผ่นดินกัมพูชาคุณผู้ชมฮะสายตาเธอแน่วแน่มากๆและสุดท้ายเองเนี่ยเธอก็ได้มีโอกาสไปเข้าพบกับทางด้านของผู้นำกัมพูชาก็คือฮุนมาเน็ตคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
น่าสนใจก็คือตอนที่เธอมาถึงเนี่ยคุณผู้ชมครับแล้วเธอได้คุยกับฮุนมาเน็ตแน่นอนที่สุดเนี่ยทางฝั่งของฮุนมาเน็ตก็พยายามจะแสดงปฏิกิริยา
ค่ะ
ให้เห็นว่า ตัวเขาเองเนี่ยพยายามที่จะปราบปรามเรื่องของ call center สแกมเมอร์ถูกไหมฮะ และนี่คือตอนที่ภาพตอนที่เธอเข้าไปคุยขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะมีภาพตอนที่เธอมาไม่เล่าทีมงานที่เป็นสายตาเด็ดเดี่ยวอะและจริงๆแล้ววันนี้ ภาพตอนเจรจากันเนี่ยนะฮะคือต้องบอกกันว่าตอนที่มีการเข้าไปเจอกับคุณมาเน็ตเนี่ยคุณผู้ชมฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศคนที่สองแห่งสาธารณรัฐเกาหลีใต้พบกับคุณมาเน็ตนายกกัมพูชาซึ่งเข้าไปหารือความร่วมมือกันเนี่ยนะฮะล่าสุดคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า ปรากฏว่าหลังจากที่ได้มีการเข้าไปหารือกันเสร็จช่อง YouTube เค บี เอส News บอกรายงานว่า คือ จุดที่เป็นแหล่งที่เขาคาดว่าเป็นอาคารสแกมเมอร์ใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าหลังจากนั้น มันมีเหตุการณ์ก็คือทางด้านของทีมเกาหลีเขาจะต้องลงไปดูด้วย
ใช่ค่ะ
เกิดปรากฏการณ์ก็คือนี่เอาบาลงสักนิดหนึ่งเห็นบอกว่าหนีไปหมดแล้ว ถูกไหมเมย์
ทิ้ง ทิ้งแต่ข้าวของเอาไว้ที่พออ่านออกว่าเพิ่งจะไปเมื่อไม่นานมานี้เอง
นี่ นี่ฮะ
เพราะว่าสิ่งที่เจออยู่จะเป็นพวกบะหมี่ถ้วยที่กินเหลือ ขวดน้ำสายไฟที่ถูกทิ้งระเกะระกะค่ะ
เออ คอลเซ็นเตอร์ไม่เหลือแล้ว
ใช่
สแกมเมอร์ที่บอกว่าเป็นแหล่งอาชญากรรมโลกที่กองกันอยู่ที่กัมพูชาเมื่อรัฐมนตรีสายตาพิฆาตเรียกแบบนี้ก็แล้วกันเนี่ยนะฮะก็คือคิมจินอามาถึง ภาพตึกเมื่อกี้นี้ค้างภาพตึกเมื่อกี้ครับทีมงานครับเขากำลังพูดถึงตึกครับ ภาพที่ เค บี เอส รายงาน และภาพด้านในสายตรงสายไฟถูกถอดออก
ใช่ค่ะ
เปิดเสียงให้เครดิตของสื่อเขาขึ้นมานิดนึงด้วยนะครับ เค บี เอส News ใช่ไหมครับเมย์
เค บี เอส News ค่ะ
นี่แล้วเขาก็รายงานการไปพบสื่อเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นโดยเบื้องต้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะนักข่าวอ้างว่า มีบางกลุ่มพยายามจะหลบหนีอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะองค์กรสแกมเมอร์ย้ายสมาชิกออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยเบื้องต้นที่นี่คือที่กักขังชาวเกาหลีเห็นไหมฮะ
ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะนักข่าวรายงานด้วยว่า คือ Prince Complex ค่ะ
นี่ ซึ่งนั่นก็คือเฉินจื้อ
ถูกต้องค่ะ
หรือออกยาเฉินจื้อ
ค่ะ
คุณผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะฮะเพราะกำลังจะบอกว่าสื่อเกาหลีเนี่ยเอาจริงนะเขารายงานทุกวัน
ค่ะ
เราก็รายงานทุกวันเหมือนกันเรื่องเขมรอะถูกไหมคือเขาก็ห่วงคนของเขา
ค่ะ
บ้านเราก็ห่วงแผ่นดินของเรา
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะถูกทักท้วงบ้างเรื่องการทำงานของสื่ออ่ะไม่เป็นไรฟังกันได้แต่ประเด็นคือสื่อเขาก็รายงานว่าที่เนี่ยคือแหล่งอาชญากรและเป็นแหล่งที่กักขังชาวเกาหลี
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเปิดเฟซเอ่อเขาเรียกเป็นคลิปหมอแลบแพนด้าโพสต์ภาพก่อนที่ทางด้านของคิมจินอาจะลงไปเหยียบจุดนี้ นาทีที่พวกสแกมเมอร์เขาคาดการณ์ว่าน่าจะรีบขนออกจากตึก
ค่ะ
ดีๆเปิดเต็มจอครับเต็มจอเลย
ครับ
นี่